สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้เฉลยข้อสอบคณิตศาสตร์ประยุกต์หนึ่ง สอบเมื่อวันอาทิตย์ที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำถามข้อที่ สิบห้า ให้ u และ v เป็นเวกเตอร์หนึ่งหน่วย เวกเตอร์หนึ่งหน่วยก็คือเวกเตอร์ที่มีขนาดเท่ากับหนึ่งนะ เซตาเป็นมุมระหว่างเวกเตอร์ u และ v ถ้าเวกเตอร์ u ลบ สอง v ตั้งฉากกับเวกเตอร์ สี่ u บวก v ค่าของ sec เซตามีค่าเท่าใด ตัวเลือกหนึ่ง เจ็ดส่วนสอง ตัวเลือกสอง สองส่วนเจ็ด ตัวเลือกสาม รูทแปดสิบห้าส่วนสอง ตัวเลือกสี่ สองหาได้รูทแปดสิบห้า ตัวเลือกห้า หาค่าไม่ได้ นะเซฮือยีนะบอกว่า โจทย์ถาม sec sec เซตามันต้องมากกว่าหรือเท่ากับหนึ่ง แต่ตัวเลือกสองกับตัวเลือกสี่มันเป็นตัวเลขที่มีขนาดน้อยกว่าหนึ่ง ก็ตัดทิ้งไปกลายเป็นข้อสอบแบบสามตัวเลือก ขนาดเวกเตอร์ u เท่ากับหนึ่งขนาดเวกเตอร์ v เท่ากับหนึ่ง u ลบ สอง v dot กับ สี่ u บวก v dot กันเป็นศูนย์ด้านนี้ศูนย์แล้วนะ ด้านนี้ก็กระจายออกมานะ สี่ u dot กับ u ก็ สี่ u dot u u กับ v ก็ u dot v นะ สอง v ตัวนี้นะก็กลายเป็น แปด v dot u สอง v กับ v ก็กลายเป็น สอง v dot v u dot u ขนาด u กำลังสอง v dot v ขนาด v กำลังสองนะ v dot u ก็เท่ากับ u dot v สองตัวนี้รวมกันก็กลายเป็นลบเจ็ด u dot v นะ คำนวณแล้วนะ u dot v เท่ากับสองส่วนเจ็ด u dot v หารด้วยขนาดของ u คูณขนาดของ v ก็ได้เป็นสองส่วนเจ็ดเพราะว่าสองตัวเนี่ยมันหนึ่งทั้งคู่ cos เท่ากับสองส่วนเจ็ด sec ก็กลายเป็นเจ็ดส่วนสองคำตอบก็เป็นตัวเลือก เจ็ดส่วนสอง พบกันใหม่ข้อต่อไป สวัสดีครับ